สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำ การเปลี่ยนหลอดไฟ หลอดไฟฝ้าเพดานนะครับเป็น แต่ก่อนมันเป็นหลอดกลม หลอดกลมหลอดเป็นหลอด นีออนนะครับแบบกลม คราวนี้ก็ ก็ ตรงเนี้ยมันมันหลายปีแล้วก็เคยเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ มันก็เปลี่ยนง่ายสว่างดีแล้วก็ ทั่วถึงนะครับ วันนี้มา ก็เสียอีกแล้วก็ใช้ได้ประมาณสัก สองสาม ปีแล้วนะครับ ก็เลยไปซื้อหลอด หลอด แอล อี ดี มาเปลี่ยนนะครับ นี่ครับทุกวันนี้มันสะดวกนะครับนี่ครับ หลอด แอล อี ดี นะครับเป็นสำเร็จ แล้วเวลาเราเปลี่ยนก็ไม่ได้ มีสกรูมีอะไรนะครับไม่ได้หมุนสกรูอะไรเลย ไม่ได้แกะออกเพราะว่าตอนนี้มันจะมีแม่เหล็กดูด เป็นตุ่มแม่เหล็กสามสามปุ่มเนี่ย ดูดที่รางเหล็กข้างบนแทนตัวเก่าได้เลย แล้วก็ไม่ต้องมีการหมุนสกรูเพียงแต่กดปุ่ม เชื่อมหลอดไฟปุ่มเชื่อมหลอดไฟก็เป็นแบบปุ่ม แบบปุ่มเปิดแบบปุ่มกดนะครับกดปุ๊บแล้วก็ ยัดสายไฟเข้าไป เอามือออกมันก็ล็อกเลยนะครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเปลี่ยนนะครับ เริ่มกันเลยนะครับมันหลอดไม่ติดนะครับนี่ หลอดนี้หลอดไม่ติด แล้วก็หมุนหมุนในนี่ออกนะครับ หมุนตัวครอบไฟออก นะครับ มันจะสกปรกมากแล้วก็นะครับ เราก็ไปล้างล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ล้างทำความสะอาดเอาฝุ่นอะไรออก คราบอะไรต่างๆเพื่อ เพื่อหลอดไฟเพื่อไฟเราจะได้สว่างมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ก็ เอาหลอดออกครับ เอาอันเดิม แอล อี ดี ออกนะครับกดปุ่ม สองปุ่มนะครับ ปุ่มหลอดไฟตรงนี้นะครับนะครับมันจะเป็นปุ่มที่เคยเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ครับแต่ก่อนจะเป็นหลอดกลมแล้วก็มีช่องเสียบอย่างนี้นะครับช่องเสียบปุ่ม ไว้สามจุด อันนี้ก็เคยเปลี่ยนแล้ว ก็ ดึงปุ่มแม่เหล็กที่มันดูดออกมาเลยนะครับ หลังจากเอาขั้วออกแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับนี่ครับหลอดนี้เสียนะครับนี่ครับมีมีรอยช็อต มีรอยช็อตตรงนี้นะครับ ก็เลยไม่ติด รอยช็อตดำๆนะครับ ซื้อมาแล้วก็มาเปลี่ยนเลยครับ แป๊บเดียวนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ ก่อนก็มีแค่บันไดนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเลยครับ อุ๊บ อุ๊บ อ๋อนี่ครับอันใหม่นะครับ แล้วก็ติดเลยติด ขึ้นกลางๆเอาเข้ากลางๆนะครับ เอากลางๆหามุม ที่มันจะสะดวกแล้วนะครับ นี่ครับก็จะพอเอาใกล้ รางหลอดเดิมที่มันเป็นติดฝ้านะมันก็ดูดเลยนะครับ ดูดติดเลยนะครับไม่ใช่ไฟดูดนะครับแม่เหล็กดูด ดูดติดแล้วก็เอาขั้วเสียบเข้าไป ขั้วเสียบแค่ แค่กดปุ่มนะครับมันจะมีปุ่มให้กด ปุ่ม เสียบสองจุด จัดจัดไม่ให้มันขวางนะครับ จัดบีบเข้าไปล็อกนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยน ขั้นตอนการเปลี่ยนก็เสร็จแล้ว ก็ลองเปิดไฟดูครับ ว้าว สว่างใสปิ้งเลยครับหลอดใหม่ นี่ครับ เป็นบันไดก่อนโอ้ขึ้นที่สูง นะครับทำความสะอาดมาแล้วก็ใสครับ หลอดใหม่ก็ใสสว่าง จ้าเลย แล้วก็เอาที่ครอบ มันจะมีปุ่มล็อกนะครับมันจะมี เกลียวเป็นตัวล็อกนะครับ เอาเข้าไป เอาไปจุดแล้วก็ หมุนนิดนึงหมุนให้มันล็อกนะครับ เอ้ครับหมุนล็อกแล้วเสร็จแล้วนะครับตรงนี้แค่เสร็จแล้วนะครับ ง่ายไหมครับง่ายนิดเดียวครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง บิ๊กจ่อยนะครับนำสาระดีๆมาฝากทุกคนนะครับ ถ้าได้เปลี่ยนอะไรของใช้ภายในบ้าน เปลี่ยน บูชพัดลม ที่พัดลมมันไม่หมุนมันหมุนช้าหมุนอะไรแล้วก็ล้างแอร์เปลี่ยน คอยอะไรต่างๆนะครับ ของเครื่องซักผ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำ นำเสนอนะครับ รีวิวให้ให้ชมพาเพื่อนๆทำนะครับอันนี้ง่ายนะครับแค่ไม่เกิน สองนาทีเสร็จเลยนะครับ ไม่ต้องง้อช่างนะครับ ผมก็ไม่ได้จบช่างนะครับ เป็นไงครับง่ายไหมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บิ๊กจ่อย ขอบคุณครับ